สำหรับเกม Solo and Roll ก็เล่นง่ายมาก เพียงแค่ผู้เล่นเขียน Character Sheet เริ่มต้นตามนี้เลยจ้า ใครยังไม่มีไปโหลดได้ที่ Description เลยนะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็พร้อมเล่นแล้ว ให้ผู้เล่นดูคลิปนี้ไปเรื่อย เลือกเส้นทางที่เป็นตัวของคุณเอง ห้ามกลับทางเก่ายกเว้นเกมจะระบุนะ ถ้าเจอศัตรูก็ให้ปราบมันซะ โดยการทอยลูกเต๋าเนี่ยแหละ ผลัดกันระหว่างคุณกับศัตรู แต่ถ้าผู้เล่นแพ้เองต้องเริ่มเล่นใหม่สถานเดียว จบแล้วจ้าคลิปสอน ใครยังไม่เข้าใจอ่านตรงนี้เลย
หลังจากออกมาจากร้านค้าของกอบบินชลา สถานที่ที่คุณอยู่ตอนนี้สภาพก็เป็นเสมือนกับป่ารก บรรยากาศของมันดูไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรมาก และในระหว่างที่คุณเดินทาง คุณได้พบกับเห็ดประหลาด ขนาดต้นของมันสูงราวประมาณขาของคุณ ในขณะที่คุณกำลังสงสัยในตัวมัน มันได้พ่นหนามแหลมใส่คุณ คุณกินเห็ดนั้นเข้าไป เห็ดนี้มันอร่อยอย่างเหลือเชื่อ คุณพบชายชราคนหนึ่ง ชายชราคนนั้นกล่าว
เห็ดพวกนี้มันน่ารักใช่ไหมล่ะ เพียงแค่เอาวิญญาณนักผจญภัยที่เร่ร่อนพวกนี้ใส่เข้าไป ก็กลายเป็นเห็ดระทมทุกข์แล้ว <laughs> ฮ่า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 ขอโทษที ข้ามีนามว่าเฮดิส ระหว่างทางเจ้าเห็นเงาของข้าบ้างไหม ข้าแค่จะมาเก็บเห็ดที่ชั้นสอง แต่เจ้าเงาก็แอบแทรกซึมไปตามเงาของร่มไม้ซะเนี่ยสิ ยุ่งยากชะมัด ยังไงก็ตาม ถ้าเจ้าเจอแล้วมาบอกข้าด้วยนะ ข้ามีรางวัลให้ อ้อ แล้วก็ลองเดินไปตามทางข้างหลังข้าดูสิ ทางนั้นปลอดภัย ข้าบอกเจ้าพวกนั้นกี่ครั้งแล้วนะ ว่าระดับความยากของด่านนี้ มันสูงเกินไป
คุณเดินมาทางซ้าย คุณพบกับรอยแยกมิติสีดำที่ลอยอยู่ คุณได้ล้วงเข้าไป คุณเดินมาตามทางที่เฮดิสบอก คุณพบกับซากหมียักษ์ตนหนึ่ง นี่ หรือว่าจะเป็นฝีมือของเฮดิสคนนั้น ทั้งทั้งที่หอกอันนี้ก็ดูเป็นหอกธรรมดาเนี่ยนะ ถึงกับทำให้หมีตัวนั้นร่างแหลกได้ขนาดนี้เลย ทำได้ยังไงกัน อีกทั้งคำว่าบอสหลังชื่อมันอีก นี่มันบอสของชั้นนี้งั้นเหรอ แล้วทำไมหอกมันพุ่ง พุ่งขึ้นมาจากพื้นได้เนี่ย คุณพบหีบสมบัติที่ล็อกแน่นหนา คุณพบพุ่มเบอร์รี่ คุณได้กินมันอย่างอร็ดอร่อย ระหว่างที่คุณเดินทางนั้น คุณได้พบกับเงารูปร่างคล้ายมนุษย์ มันได้วิ่งตัดหน้าคุณ คุณตามสิ่งนั้นไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างทางคุณได้วิ่งไปชนกับอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นก็คือลูกหมีตัวหนึ่งที่มีปีกเหมือนใบไม้ มันได้แยกเขี้ยวแล้ววิ่งเข้ามาทางคุณด้วยท่าทางอันดุร้ายหลังจากการต่อสู้อันดุเดือด ฟ้าเริ่มมืด คุณได้เดินตามทางไปเรื่อยๆจนพบเข้ากับสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง
สวัสดีขอรับนายท่าน ยามวิกาลแบบนี้ ข้าว่าท่านพักผ่อนก่อนดีไหมขอรับ ข้ามีนามว่าริวสึ เป็นพ่อค้าประจำชั้นสองนี้ขอรับ ท่านสนใจสิ่งใดเลือกทำได้ตามใจชอบเลยนะขอรับ จะทำอันไหนก็ได้กี่ครั้งก็ได้ แต่มีค่าบริการนะขอรับ หมาจิ้งจอกอย่างเราก็ต้องกินต้องใช้นะขอรับ ไหนจะต้องให้อาหารเจ้าอุนโซ เต่าขี้เกียจตัวนี้อีก
คุณพักผ่อนจนถึงเช้า และเริ่มเดินทางเพื่อตามหาเงาของเฮดิสอีกครั้ง คุณเจอรอยเท้าปริศนา รูปร่างดูจะเป็นมนุษย์ คุณรีบวิ่งตามไปด้วยความเร็ว คุณเจอรอยเท้าอีกรอยที่เป็นเหมือนรอยของอะไรบางอย่างถูกลากไป ไม่ก็สิ่งมีชีวิตที่ไร้ขา ระหว่างทางคุณได้พบกับต้นไม้ปีศาจ โก ข้าอยากได้โก จ่ายมาซะ แล้วข้าจะให้รางวัล แต่ได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ อย่าโลภเชียวล่ะ ระหว่างที่คุณเดินทางอยู่นั้น คุณได้สังเกตว่าบรรยากาศของป่ารอบข้างเปลี่ยนไป จากเดิมที่มันเคยร่มรื่นเย็นสบาย ทว่าบัดนี้ บรรยากาศกลับอบอวลไปด้วยไอร้อน ใบไม้ร่วงโรยพร้อมกับเสียงก้องดังกังวาน ดังแกรกกราวอยู่รอบตัวคุณ มนุษย์เหรอ มาสิมา มีวัตถุดิบสำหรับทำไอเทมหรือเปล่าล่ะ เอามาให้ข้าสิ ชิ้นแรกที่ข้าจะทำให้นะฟรีนะ เป็นการซื้อใจลูกค้า แต่ชิ้นต่อๆไปนะห้าโกนะ หรือจะซ่อมแซม เพิ่มแม็กความทนทานของอุปกรณ์ก็ได้ มาสิมนุษย์ ในระหว่างที่คุณเดินไปตามทางอยู่นั้น คุณสังเกตเห็นเหรียญตารูปหัวกะโหลกเหรียญหนึ่ง คุณได้เก็บมันมา ระหว่างที่คุณเดินตามรอยประหลาดไป ตอนนี้คุณได้เข้ามาอยู่บนพื้นที่ที่มีซากหิน รากไม้ เศษซากต่างๆมากมาย รอยนั้นหายไปอย่างปริศนา คุณรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาอย่างกระทันหัน ราวกับถูกจ้องมอง รากไม้ที่คุณยืนอยู่นั้น เริ่มขยับทีละน้อย แล้วเจ้าของการกระทำนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น มันคืองูรูปร่างสูงใหญ่ งูโสมพันปี และมันก็จ้องจะเล่นงานคุณ หลังจากที่คุณได้เดินทางต่อไป อยู่ๆเงาดำก็เริ่มปกคลุมป่า ทำให้ป่าทั้งหมดตกอยู่ในความมืดมิด นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะ ท- ทำไมท้องฟ้ามันถึงได้มืดลงเร็วแบบนี้ คุณเริ่มสั่นด้วยความกลัว สิ่งที่ช่วยคุณในความมืดคือนกฮูกตัวหนึ่ง ร่างกายของมันเรืองแสงสีขาวสว่างจ้า นกฮูกตัวนั้นได้นำทางคุณไปเจอกับหมาป่าตัวหนึ่ง ขนาดของมันใหญ่โตพอๆกับคุณ ท่าทีของมันดูตกใจที่คุณเจอตัวมันได้ มันแยกเขี้ยวเข้าใส่คุณพร้อมที่จะเข้ามาทำร้ายคุณ คุณรู้สึกไม่ไว้ใจนกฮูกตัวนั้น และยืนอยู่กับที่ ในขณะที่นกฮูกสีขาวตัวนั้นค่อยๆบินไป แสงสว่างเริ่มจางหาย จู่ๆมีแสงสว่างอีกจุดหนึ่งสว่างขึ้น แสงนั้นเจิดจ้าน้อยกว่า คุณจะทำอย่างไร คุณพบกับ monster ตัวหนึ่ง ลำตัวมันทำด้วยรากไม้ที่ค่อยๆพันกัน เกี่ยวกระวัดเลื้อยรัดเป็นรูปร่างของคน ที่หัวมันมีแสงส่องสว่างเพื่อล่อสิ่งมีชีวิตเพื่อมาติดกับเป็นอาหาร จงเอาชีวิตรอดจากมันซะ ทำไมมันมีชื่อว่าหายากกันนะ หรือว่า หรือว่านี่เราบังเอิญเจอตัวหายากเขาให้แล้ว แสงสว่างก็ได้หายไป ในขณะที่คุณกำลังเผชิญกับความกลัวอยู่นั้น นกฮูกตัวเดิมตัวดีก็ได้บินกลับมาหาคุณ ท่าทางของมันดูหงุดหงิดและโมโหมากกว่าที่คุณไม่ตามมันไป ทำให้มันข่วนคุณไปหนึ่งที คุณรู้สึกว่าความมืดเป็นเพื่อนของคุณ คุณได้ลองคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และมีสมาธิจดจ่อไปกับมัน หลังจากที่หมาป่าตัวนั้นโจมตีคุณ สายตามันได้มองไปที่นกฮูกตัวนั้น สีหน้าของมันหวาดกลัวราวกับเห็นสัตว์ประหลาด
ท่า ท่าท่านหญิง
หมาป่ากล่าว ก่อนที่มันจะโดดลงไปในเงาของต้นไม้ สลับไปมาระหว่างเงาของแต่ละต้นไปเรื่อยๆ แสงสว่างเริ่มกลับมา คุณได้หันหลังไปหานกฮูกตัวนั้น แต่มันก็ได้หายไปแล้ว ในขณะที่คุณได้วิ่งไล่ตามหมาป่าตัวนั้นไป คุณได้พลัดหลงกับมัน แต่คุณก็ยังวิ่งต่อไปเรื่อยๆเพื่อหาตัวมันให้พบ และได้พบเข้ากับชายชราคนหนึ่งที่มีลักษณะดูคุ้นตา คุณได้เข้าไปทักทายชายชราผู้นั้น ชายแก่ยิ้มอย่างอ่อนโยนพร้อมทักทายคุณ
ว่าไงเจ้าหนู มีอะไรให้คนแก่อย่างข้าช่วยหรือ
ทันใดนั้นเองนกฮูกตัวเดิมได้บินถลามาพร้อมกับเอากรงเล็บตะปบกลางหลังชายชราผู้นั้น
ระวังเจ้ามนุษย์ เจ้านี่มันคือเงาของเฮดิส
นกฮูกกล่าว ชายชราได้จ้องมองที่คุณอย่างโกรธแค้น พร้อมกับทำท่าทีระแวงนกฮูกตัวนั้น
บ้าเอ้ย ข้าเกือบจะกินมนุษย์ผู้นี้ได้แล้วเชียว ก่อนข้าจะโดนลงโทษ ข้าขอกินเจ้าก่อนละกัน
เงาแห่งราชันยมโลกได้ขยายใหญ่ขึ้นแล้วพยายามเข้ามาทำร้ายคุณ นกฮูกตัวนั้นได้เข้ามาเปล่งแสงจ้าใส่เงานั้น พร้อมทั้งปล่อยคลื่นเสียงสะท้อนทั่วไปทั้งป่า ทันใดนั้นที่แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนพื้นดินค่อยๆแยกตัวออก ปรากฏคมหอกจำนวนมากพุ่งเข้าหาเจ้าเงา คมหอกเหล่านั้นทิ่มแทงทะลุร่างของเจ้าเงา มันได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล เจ้าแห่งเงานั้นโรยรินสิ้นใจก่อนที่จะกลับกลายเป็นก้อนเงาเล็กๆคล้ายหลุมดำ ชายชราที่คุ้นหน้าได้โผล่พ้นขึ้นมาจากเงานั้น
ขอบคุณนะหลานรัก ดูท่าจะเล่นใหญ่ไปหน่อยนะ ขอโทษด้วย ในที่สุดก็ตามหาเจอสักที ส่วนเจ้าทำได้ดีมาก รับรางวัลไปสิ เปิดทางเข้าเดี๋ยวนี้ ได้ขอรับนายท่าน
เจ้าเงาตอบ พร้อมกลายร่างเป็นหลุมดำเล็กๆขนาดพอดีตัวคน
ลงไปสิ หลุมนี้จะพาไปสู่ชั้นสาม ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น บอสด่านนี้มันตายไปแล้ว อ๋อ ข้าลืมไป
เฮดิสฟื้นพลังชีพให้คุณจนพร้อมอีกครั้ง คุณมีท่าทีหวาดกลัวกับหลุมดำที่น่าสงสัยนั่น
โดดสิ
นกฮูกตัวนั้นตะเบงเสียงแข็ง คุณรีบกระโดดลงไปด้วยความกลัวและเข้าสู่บทถัดไป
ดูท่าลุงจะชอบเขามากนะ
นกฮูกกล่าวก่อนจะกลายร่างเป็นผู้หญิงวัยดรุณแรกรุ่น เธอคืออธินาบุตรแห่งซุสเทพีแห่งปัญญา
เจ้าอยู่กับเขา เจ้ายังไม่เห็นอีกเหรอ ความสามารถเขาไม่ธรรมดาเลย เพิ่งอยู่ชั้นสองแท้ๆ
จ้า จ้า แผนของเราต้องใช้คนแบบเขานี่แหละ
เธอกล่าวอย่างแผ่วเบา
ไว้เจอกัน
ก่อนจะเข้าสู่บทที่สาม ซึ่งเป็นบทถัดไป ห้วงลึก